ว้าวว้าวเจาะโล่ไปครับอือหือ จะเหลือเหรอจะเหลือเหรอเรียบร้อยไป โอเคถอยก่อนถอยก่อน เสร็จไปครับผมอือหือ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าเนเธอร์ปืนโค้งกัน อ่า หลังจากคลิปแรกไปครับผมเนเธอร์ได้ลงสนามครั้งแรกไปด้วยปืน spear แล้วก็เจ็บปวดกลับมา <laughs> คราวนี้ครับผมลองใช้ปืนโค้งดูบ้างอ่ะเพราะว่า skill ของเจ้านักบินของเนเธอร์นะเอเวอเรสต์เนี่ยเวลาเนเวลาเจ้าเนเธอร์แดดครับผมมันจะเจาะโล่ได้เพราะฉะนั้นปืนโค้งผมว่าน่าจะเหมาะกับมันมากๆเลยนะแดดปุ๊บเจาะโล่โค้งไปหาศัตรูว้าว perfect <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปลองกันดูนะสำหรับเนเธอร์นะผมตอนนี้ขึ้นมาเป็นเวลสาม เอ็ม เค สอง แล้ว นะขึ้นมาอีกสองเวล <laughs> ส่วนปืนนะครับผมก็จะใช้กาโมล่าครับผม เอ็ม เค สาม ทั้งสี่กระบอกเลย สำหรับโมดูลนะผมก็จะใช้ Last Stand Nuclear Amplifier แล้วก็ Balance Unit ครับผม ส่วน เอเวอเรสต์เนี่ย skill ต่างๆก็เหมือนเดิมตามนี้เลยจ้า โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าเนเธอร์ปืนโค้งที่ใช้เจาะโล่เนี่ยมันจะเล่น work สักขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าว เนเธอร์ครับผมปืนโค้ง เจาะเข้าไปชนแคนชนแคน เรียบร้อยไปครับ มีไหมมีอีกไหม ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย ว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยกระทิงมากระทิงมา จัดไป ล็อกไว้ล็อกไว้ โอเคเรา reload โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย ลูชดอลูชดอ เจาะโล่ครับ อืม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  โอ้ยโอเคครับพักก่อน reload ก่อน ไม่ได้แล้วพักไม่ได้แล้วพักไม่ไหวแล้วยันแม่ลงไปครับ โอ้ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยชึบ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 ว้า ลบก่อน <laughs> ไอ้ฝั่งนี้มีมีมีกระทิงอยู่มีกระทิงอยู่ ต้อง อี เอ็ม พี สองทีอ่ะต้องแดดสองทีถึงจะ อี เอ็ม พี ได้นะ ว้าวว้าวว้าว แดดมาก่อนครับ อือหือ เฮ้ยหิวเลือดขึ้นว่ะหิวเลือดขึ้นว่ะเดี๋ยวก่อน อี เอ็ม พี ไป เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว โอ้ my god โอ้ my god ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเลยนี่ เฮ้ยดูฝั่งนี้มั่งดิฝั่งซ้ายเนี่ย โอ้โหดูแต่ข้างหน้า <laughs> เออ ดูฝั่งซ้ายบ้าง โอเคอินทราครับอินทราครับผมกระทิงมาครับ ไปครับผมไปหากระทิงก่อน ล็อกไว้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 เออ ฮิวก่อนครับ มาจ้า เสร็จไป ล็อกไว้ได้ไหมล็อกไว้ได้ไหม โอเค มา เจาะโล่ไปครับ ดูข้างล่างอะไรไม่รู้เนี่ย ว้าวว้าวว้าว เจาะโล่ไป หูมันมันยาวว่ะมันลากยาวเลยว่ะ อึดด้วยนะอึดด้วยนะ จัดมาครับตัวนี้ครับผม ชนแคนชนแคน โว้โว้โว้เสร็จไปครับหรือว่าฝั่งเราก็แคนวะ <laughs> เจาะโล่ไปครับ ว้าว ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ๋อสาวโอเคเพื่อนเราไปเอาแล้ว เฮ้ยกระทิงกระทิงกระทิง เรียบร้อยไปหนึ่งครับ reload ก่อน reload ก่อน โอ้ยติดโล่ติดโล่อย่างนี้เดียวโอเคติดล้านแล้วครับ โว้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 โอ้เป็นเลียเหรอ ซัดลงไปก่อนเลยซัดลงไปก่อนเลยนะ โว้โอเคมาชาร์จพลังเข้าอีก โอ้ยเฮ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 ้ยมันลงมาทีหลังเว้ยเฮ้ยตอนแรกนึกว่าตัวจะหมดเว้ย ว้าวว้าวว้าว โอ้ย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  โอ้โหอึดด้วยเป็นแบบเรียกว่าเฟนเลียนะเฟนเลียกับเนเธอร์นะคนละสายนะ <laughs> โอ้ยเร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเลยครับโดนโอ้ยปืนแดงเลย มาโดนไหมโดนไหมเร็ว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 อย่าบอกว่าจะเด้งขึ้นมาอีกนะเลือด เสร็จเอ้ยเค โอ้โหกว่าจะเสร็จ บ้าบอที่สุด เจาะไปครับผม เสร็จไป yes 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 หมดยัง ยังยังยัง ดันแม่ลงไปครับ ตัวอะไรไม่รู้แหละตัวอะไรไม่รู้แหละ ว้าเจาะโล่ไปดิครับโอ้ย เรียบร้อยไปชนแคนชนแคน โอ้โห อ่า นี่ครับผมอ่ะโอ้โหเขามากันสี่คนเว้ยเฮ้ยแต่ฝั่งเราก็ปึกปังใช้ย่อยเฮ้ย ยึดครองครับผมเปิดด้วยเนเธอร์ดีปืนโค้งนะ ว้าวเซราฟเซราฟมา โอเค ว้าวว้าวเจาะโล่ไปครับอือหือ จะเหลือเหรอจะเหลือเหรอเรียบร้อยไป ว้าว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 ตัวนี้ครับตัวนี้ครับสกายรอสเหรอเฮ้ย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 มามา ว้าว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 อ่ะหลบก่อนดิ เฮ้ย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 หลอเจาะโล่ไปครับเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนเป้าครับ ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยมันเปลี่ยนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเป้าทำไมวะ หืเปลี่ยนทำไม โอเคถอยก่อนถอยก่อน เสร็จไปครับผมอือหือ ปัญหาคือแบบมันชอบเปลี่ยนเป้าเว้ย มาล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนได้ไหม อ่ะเปลี่ยนเป้าอีกแล้วอ่ะ โอเคเราหลบดีเราหลบดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ว้าวเฮ้ยเฮ้ยมาถึงนี่แล้วว่ะ โอ้โห จัดไปครับจัดไปครับเร็วเออโอเคโอเค เดี๋ยวหาตัวที่เป็น มาก่อนครับผม นะหายตัวว่ะหายตัวว่ะเฮ้ยหายตัวไว้เฮ้ยเฟซชิปไว้เฮ้ย ดันแม่ลงไปครับ ว้าวหลบก่อนดิหลบก่อนดิโอ้โหจวดจวดเลยจวดจวดเลย ดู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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคครับ reload กระสุนก่อนครับ ตัวบีฮิมอสเหรอ ว้าวว้าวว้าว หลบก่อนครับผม เศษไม้เศษไม้เรียบร้อยไป เฮ้ยมา ใช่ไหมอ่ะโอเคล็อกไว้แล้วไหมล็อกไว้ไหมล็อกไว้ไหม ยันแม่ลงไปครับผม โอ้โหโอเคเราต้อง หลบนิดนึงแล้วล่ะหลบนิดนึงแล้วล่ะแหมไอตัวเล็กมันสอยเหลือเกินรัวรัวเหลือเกินนะ เฮ้ยลูชาดอโอ้ย ว้าวเฮ้ยนู่นอีก อะไรกันเนี่ย เสร็จไปครับผม มันมาแน่เลยวะลูชาดอเว้ยเฮ้ยลูชาดอ <laughs> โอเคครับ reload กระสุนให้เต็มก่อน เพื่อที่เราจะได้ ซัดกันเต็มดอกได้เลย หายตัวอีกแล้ว phase shift หนี phase shift หนี แต่ก็ไม่รอดเป้าไม่รอดเป้า เอาก่อนเลยเนี่ยมาเนี่ยตัวแสบนักตัวแสบนักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ มันรอดว่ะมันรอดว่ะ เรียบร้อยไป โอเคครับผมหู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 มาแล้วมาแล้วไทฟอนมาแล้วลบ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 ก่อนลบก่อน สวยแล้วครับผม ว้าวว้าวว้าวหลบก่อนเลยหลบก่อนเลยเจาะโล่ไปครับเปลี่ยนเป้าทำไมวะเฮ้ย ดูมันดิดูมันดิ โอ้โหเสร็จเลยอ่ะ คือแบบเฮ้ยมึงล็อกเป้าไม่เป็นเหรอ <laughs> ยึดครองครับผม ด่าน Springfield เราเปิดด้วย Nether สิครับ โอเคเพื่อนเราไปเสาไหมไปเสาไหมอ่าไปเสาอยู่ ว้าวว้าวแล้ว demon มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ยสวยแล้วครับ โอเค นานแหละครับจัดมาถึงเสาสักที มีตัวไหนที่ใกล้ๆห้าร้อยเข้าระยะไหมครับ ตัวนี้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  มาเปลี่ยนเป้าอีกครับล็อกเป้าไว้ก่อน ล็อกไว้ได้ไหมล็อกได้ไหมเฮ้ยเขามี anti control อ๋อ Sky Rod ครับ Sky Rod ว้าวว้าว จัดมาจัดมา เฮ้ยเฮ้ยจะแตกแล้วนะจะแตกแล้วนะ อะไรอะไรทำอะไร <laughs> ถ่วงเวลาเหรอถ่วงเวลาเหรอเรียบร้อยไปถ่วงเวลาไปไปไปไหนวะเฮ้ยฝั่งแดงอยู่นู่นหมดแล้ว โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็สกายรอดอ่ะหน้าตัวนู้นแล้วกันครับผมสกายรอดเยอะไปบ้า มีแต่สกายรอด เฮ้ยไอ้บ้า นี่มาปาร์ตี้ไข่อะไรกันแถวนี้ เจาะโลกไปครับผม ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยโอเคนะรู้สึกว่าเราถูกจะถูกปั่นป่วนเกินไปแล้ว โอ้โห สี่เสา บ้าบอที่สุด โอเคครับเราก็ต้องไปก่อนแล้ว ว้าว ว้าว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  โอ้เราเจาะโล่ได้นะครับ เรียบร้อยแหมตะมุบตะมิบใส่เหลือเกิน ไปครับผม เอาเสาก่อนเอาเสาก่อน พยานแม่ลงไปด้วยครับ อ๋อไม่ถึงก็แหมเกินระยะแปดร้อยไงยานแม่เลยไม่ลงตรงนู้นไง โอเคครับเปลี่ยนเสาแล้ว ยังไงเอาก่อนเอาก่อนต้องเอาก่อนแล้วล่ะต้องเอาก่อนแล้วล่ะ โว้ว แองเกอร์ โอเคเราค่อยๆไปค่อยๆไปไอ้ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย โว้ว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  ว้าวว้าว โอเคครับผม มาจ้า เสร็จปิ๊งปิ๊งมาเรียบร้อยไปโอเคเราต้องหนีกันแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยมันเกิดเข้าระยะป่ะเฮ้ยมันเข้าระยะมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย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  บินเร็วขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะเมงนะ ว้าวว้าวว้าวเยอะไปนะเยอะไปนะ demon นะ <laughs> โอ้ยโคตรเยอะเลยวะโอ้ยโดนนี่อีก ดี เอ็ม พี ให้โดนหนืดอีกกาวิตี้อีกมาโอ้โหแล้วเฮ้ยมันตามให้มันเร็วมากเลยอะ ว้าวโอเค อ่ากลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยนะมันก็ตามสไตล์คุณใหม่ <laughs> เฮ้ยถือว่าเล่นสนุกนะอันนี้คือขนาดเฮ้ยเวลต่ำนะต่ำหรือเปล่า ก็นั่นแหละนะผมปกติผมก็จะเล่นหุ่นแบบ เอ็ม เค สาม สิบสอง เอ็ม เค สอง อะไรอย่างนี้นะถึงจะเอาลงสนามจริงๆมันจะ work แต่ว่าอันนี้เฮ้ยเวลสาม เอ็ม เค สอง เว้ย มันสามารถทำงานได้ดีเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงการปะทะได้และแม้ว่าเลือดมันจะแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แต่ว่ามันมี Frost Shield ลด damage ลงมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วพอ Frost Shield หมดไปผมมันก็จะมีเวลา reload สิบวินาทีได้ สิบ สิบห้าวินาที อะไรเนี่ย มันก็สามารถมี Force Shield กลับมาได้เหมือนเดิมว้าซึ่งมันทำให้เจ้า Nether เนี่ยผมเล่นสนุกจริงเล่นสนุก <laughs> หรือเปล่าวะแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้โกงเหมือนเจ้า Angler ใช่ไหม Angler นี่อะไรหายตัวหายตัวหายตัวจบข่าวเลยแบบ โกงมากแต่สำหรับเจ้า Nether เนี่ยผมว่ามันกำลังเป็นหุ่นที่อาเล่นสนุกแต่ว่าก็ไม่ได้โกงเกินไปมันตายง่ายไงนะ แต่เราเลยแบบมันเลยต้องใช้แบบอาวุธที่มีการ หลบเลี่ยงการโจมตีได้ระยะไกลๆหรือว่าโค้งเข้าไปหาอะไรอย่างเงี้ยผมผมว่าน่าจะ work กว่าพวกลำโพงหรือว่าพวกลูกซองนะโอเคกันเพื่อนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่า เจ้า Nether เซตเนี้ย work หรือเปล่าเฮ้ยโอเคผมเพื่อนเอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอลเลย